สวัสดีครับลุงเหล็กครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ของลุงกี่ไร่ครับ
สองไร่ กว่าๆครับ ประมาณสองไร่สองงาน
อ่า ใช้ไม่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 ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าใช่ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ใช้ครับ
โอเค และชีวพันธุ์ใช้ไหมฮะ หรือว่าใช้ปุ๋ย
ไม่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนอกจากนอกจากนั้น
อ่าปลูกตามวิถีธรรมชาติเลย
ก็วิถีแล้วก็จะมีใส่ปุ๋ยนิดหน่อย
อ่าใส่ปุ๋ยนิดหน่อยโอเค
ปีละครั้ง เนี่ย ถ้าเราไม่เก่งอย่างนั้นสมัยรุ่นพ่อเราก็ไม่ต้องละ ค่าแรงไม่ไหว